สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากบริษัทเซราเซลแอนด์เซอร์วิสจำกัดนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวเครื่องทำตรายางระบบแฟลชสแตมป์ค่ะ ชื่อรุ่น Dura Flash Machine ค่ะ เรามาดูตัวเครื่องกันนะคะ ตัวเครื่องนะคะ ขนาดของเครื่องนะคะ ความกว้าง ยี่สิบสี่ เซนค่ะ ยาว ยี่สิบเก้า ส่วนสูง สิบ เซนนะคะ น้ำหนักเครื่องประมาณ หก กิโลค่ะ เรามาดูรายละเอียดเครื่องกันนิดนึงนะคะ ปุ่มสีแดงด้านหลังนะคะ เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะพอเวลาเราเปิดเครื่องแล้วจะมีเอ่อเรืองแสงออกมานะคะ นั่นคือการพร้อมใช้งานแล้วค่ะ ข้างหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับความแรงแฟลชนะคะ ส่วนสีเขียวนี้จะเป็นปุ่มเวลาเราการทำงานของเครื่องค่ะ ด้านบนของตัวเครื่องนะคะ หลอดไฟเราใช้ทั้งหมดสามหลอดนะคะ เรียกว่าหลอดไฟแฟลชค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวล็อกนะคะเพื่อเอ่อไม่ให้หน้ายางขยับเขยื้อนนะคะ เวลาการทำงานพอเราล็อกเสร็จเนี่ยเราก็ต้องกดปุ่มสีเขียวเพื่อทำงานค่ะ แล้วรอห้าวินาทีนะคะ ตัวนี้ก็จะทำงานค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะ วิธีการทำงานก็มีแค่นี้นะคะ รูปแบบออกมาเนี่ยเสร็จแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวนี้สะดวกสบายนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเอ่อมาปั๊มตัว ถาดหมึกแบบนี้นะคะ สามารถพกพาง่ายค่ะ วิธีการก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ วิธี